สวัสดีครับ ภาษาโซ่ ใครๆก็เรียนได้ง่ายนิดเดียว วันนี้เรามาทำความเข้าใจกับประโยคความหมายคำว่า พระจันทร์ พระจันทร์ ภาษาไทยเรียกว่าพระจันทร์ ภาษาลาวอีสานเรียกว่า อีเกิ้ง อีเกิ้ง ภาษาโซ่เรียกว่า มาไซ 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 ไม่ใช่มะไซนะครับ มาไซ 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 พูดเร็วขึ้นนะครับ ไม่ออกมะ ออกมานะครับ เขียนยังไงครับคำว่ามาไซ มอม้าสระอา อ่านว่ามา สระไอไม้มลาย ซอโซ่ อ่านว่าไซ รวมความมาไซ แปลว่า พระจันทร์หรืออีเกิ้งสำหรับภาษาโซ่ วันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กมูลเอ้ยเอิดวิลเหมาะคือสีตาโยเทโนกมูลเอ้ยแมดลือไอหากะเคยเพิ่มอาเท่าเอ้ยเรามาแมดเทโน ไอเฮิมมาไปจีจังเกลียวเหมาะคือสีตาโยยังแมดเอิดไปละเปียงกมูลแมด ของเขตในตัวนี้กรวงไต เอิดไป ละเปียง เมงกุมอาเมอเปเรียงแค่นมืดได้เกรียงสะกึดเปเรียงเลยละ ไอเฮิมอาเมอแมดละก็เอิดเบจาแมดมาดอกอาไป แมดลือกะมูเลยอาเมอเลยนะปันกูอาไป ขันไป มันได้นี้ ไอ้นี้สิเวสนัย ไอ้แสกจองกลงมืดอาไป ปันคู่มืดไอไปสิไปสมอกะมูลเอ้ยเฮิมมืดอายที่เด้ออาไปสอนมืดอายแม่รอ กึดเฮิมมาไปกราวมอจีเลียงมัดไปยอ จนคู่จริงไอ กึดยี่บืนนางปันกูไป แค้นบืนอายในแบบอ่อนไปตาเวีย มัดลือกะมูเลยอย่ามาแลนะปันกูไป แค่นไป มันได้มี ไอ้นี้สิเวสนัย ไอ้แสกจองกลองมืดนาไป ปันกูมืดไอ้ไปสิไป สมอกะมูลเอ้ยเฮิมมืดอายที่เด้ออาไปสอนมืดอายแม่รอ คือเทิมอาไปเกลียวมอจิเลียงมัดเตย จนกูจิไง คืออีบืนอย่างปันกูไป แค้นบืนอายในแม่อ่อนอาไปตะเวีย